สอแสงทองการช่างสวัสดีครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าหลังคาหน้าบ้านสอแสงทองก็เป็นคนทำนะครับ แล้วก็ปูกระเบื้องพื้นหน้าบ้านนะครับ ทางเราก็เป็นคน ปูเหมือนกันนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าทำกับสอแสงทองนี่คือครบนะครับ จบในที่เดียวเลยนะครับ ครบจบในที่เดียวนะฮะ อันนี้เป็นฝาสแตนเลสนะครับ เป็นฝาบ่อพักนะครับ เอาไว้ดักกลิ่นเนาะเราใส่เป็นฝาสแตนเลสให้เลยนะครับ เอาไว้ดักกลิ่น แล้วก็ พื้นที่ปูกระเบื้องเนี่ยเราปูตรงลายสังเกตไหม นะครับ ตรงลายหมดเลยนะครับ เรียงสวยงาม นะครับ ลูกค้าก็สามารถเลือกกระเบื้องเองได้เลยนะครับ ที่โฮมโปรนะครับ ที่เราแจ้งไว้ในรายการ คุณจะเลือกลายไหนมาก็ได้เราปูให้ได้หมดนะครับ เห็นไหมครับ และมีการเว้นช่องนะครับ เพื่อกันทรุดตัวนะครับของตัวบ้านนะครับ ช่องนี้ผมแจ้งเจ้าของบ้านว่าให้ซื้อหินเม็ดเล็ก ๆ มาโรยนะครับ หินตู้ปลาหินอะไรก็ได้ จะเกิดความสวยงามนะครับ ส่วน เสาตั้งนะครับ เราก็แปะกระเบื้องให้ นี่เวลาสาดน้ำสาดอะไรพวกนี้ ก็จะกันเหล็กนะครับ ไม่ให้ผุนะครับ ประมาณนี้เนาะเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า เราเข้าไปที่ห้องครัวกันนะครับ เพื่อนๆอยากรู้ใช่ไหมครับว่าครัวราคา หกหมื่นเก้าพัน มีลักษณะยังไงนะครับ เดี๋ยวเชิญรับชมได้เลยครับ อ่ะอีกนิดนึงฮะก่อนเข้าครัวขายของก่อน นะครับเหล็กดัดนะฮะเราก็รับทำนะครับ ตอนนี้ ก็คือเป็นช่างของผมเองนะฮะซึ่งแต่ก่อนเขาก็ทำเหล็กดัดอยู่นะครับ เขาก็ เอาเวลาว่างนะครับ มาทำเหล็กดัดด้วยนะครับ เหล็กดัดเราทำงานเรียบร้อยเลย เดี๋ยวผมจะรีวิวเหล็กดัดในคลิปหน้าเนาะให้ดูคร่าวๆก่อน นะครับ อ่ะเรามาเข้าห้องครัวกันดีกว่า ห้องครัวนะครับของสอแสงทอง อันนี้เป็นราคาเริ่มต้นนะ นี่ประมาณ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะลักษณะแบบนี้เนาะ ขออนุญาตเปิดไฟนะครับปึ๊บ อ่ะโอเค เปิดจากสวิตช์ด้านในบ้านเลยนะ จะได้ไม่ต้องลำบากนะครับ ผมจ้ำจากสวิตช์ในบ้านให้นะครับ เพื่อเปิดติดข้างนอกนะครับ โอเคเนาะครัวห้องนี้นะครับ เป็นโปรโมชั่นเริ่มต้นนะครับ ราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่ อาจจะมีออปชั่นเพิ่มขึ้นมาเล็กๆน้อยๆนะครับ เอาไว้คุยกันนอกรายการนะครับ ถามว่าครัว หกหมื่นเก้าพัน เนี่ยเราทำลักษณะแบบยังไงนะฮะต้องบอกก่อนว่า บางโครงการนะครับทาวน์โฮมสมัยใหม่เนี่ยเขามีผนังสำเร็จรูปให้นะครับ และลงเสาเข็มให้ด้วย ผนังสำเร็จรูปก็คืออันนี้เลยรอบๆนี่ รอบเลยนะฮะเป็นผนังสำเร็จรูปจากโครงการนะครับ ที่เราซื้อบ้านมาเขาทำผนังสูงรอเราเลยนะครับ นะครับทำผนังสูงรอเราเลย และได้ลงเสาเข็มที่พื้นแล้วนะครับ ส่วนผมที่มาต่อเติมผมก็แค่ตั้งเสาแยกจากตัวบ้านนี่สี่มุมหนึ่งสอง สามสี่นะครับ ตั้งแยกจากตัวบ้านนะครับ เพื่อที่จะนะครับทำโครงหลังคาแล้วก็ใส่รางน้ำนะครับ โอเคนะ ประมาณนี้นะ เพื่อนๆคงเข้าใจนะว่าราคาเริ่มต้น หกหมื่นเก้าพัน เนี่ยเขามีผนังมาให้แล้วเขาลงเสาเข็มแล้วนะครับ ก็เลยได้ราคานี้นะครับ โอเคเรามาเข้างานของเราต่อนะฮะ หลังนี้เนี่ย ปกติ หกหมื่นเก้าพัน จะไม่มีฝ้าฉาบเรียบให้นะครับ หลังนี้ทำฝ้าฉาบเรียบนะครับ ก็เพิ่มเงินนะครับ แล้วก็มีใส่แผ่นใสข้างนอกตรงนี้ตรงถังน้ำนะครับ ข้างในเป็นฝ้าฉาบเรียบเห็นไหมเอ่ย ตรงนี้เป็นแผ่นใสเนาะ แดดส่องลงมาได้นะครับ ผมต้องบอกให้ว่าตอนกลางวันอ่ะก็ไม่มืดนะ เดี๋ยวผมปิดไฟให้ดู อ่าปิดไฟให้ดูก่อน ปึ๊บ นี่ เปิด ปิด อ่ะปิดนะ ปิดอยู่นะ นี่ มืดไหม ไม่มืดเลยนะครับ คือคุณไม่ต้องเปลืองไฟในการทำครัวเลยนะครับ แสงก็ส่องมาให้ตลอดนะครับ โอเคเนาะ อ่ะ ทีนี้เรามาคุยกันต่อนะฮะ เมื่อกี้เราอยู่ที่ฝ้าแล้วเนาะ แล้วก็ใส่แผ่นใสตรงนี้นะฮะ แล้วก็มีรางน้ำ รางน้ำเนี่ยเป็นรางน้ำสแตนเลสอย่างดีเลยนะครับ ก็คืออยู่ได้เป็น สิบ ปีบวกๆนะครับ สิบ ปีบวกๆ ก็คืออยู่ได้นานมาก มันดีกว่ารางน้ำพลาสติก รางน้ำสังกะสีแน่นอนนะครับ ต่อมานะฮะ เรามาคุยเรื่อง อ่า เคาน์เตอร์ครัวนะครับ เคาน์เตอร์ครัวเนี่ย เราเป็นเคาน์เตอร์ ครัวปูนนะครับ ครัวปูน หน้าบานเราใช้ อ่าของคิงนะครับ ยี่ห้อเดิมเลย อย่างดีนะครับ ใช้ของคิงอย่างดีนะครับ top นี่เป็นแกรนิโต้นะครับ ใช้แผ่น หกสิบ นะครับ ก็สามารถตำครกได้นะครับตำครกได้ดู โอ้ยเจ็บมือนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ ซิงค์ล้างจานนะครับ เหมือนเดิมเราใช้ของยี่ห้อเมกนะครับเมก ยี่ห้ออยู่นี้นี่เมก เมกนี่ก็คือเป็นชุดครัวนี่ก็คืออย่างดีนะเมกเนี่ยสังเกตจากนี้ได้เลย ฝาดักกลิ่น นี่มีจุกยาง ถ้าเป็นราคาถูกมันจะเป็นตะกร้าอ่าเป็นตะกร้าแล้วก็มีฝาครอบไป ฝาครอบไปเพื่อไอ้นี่ เพื่อไม่ให้น้ำเพื่อดักน้ำเนาะแต่เนี้ยกดลงไปปุ๊บดักน้ำได้เลย ต้องบอกก่อนว่ารุ่นที่เป็นตะกร้าฝาปิดเนี่ยเป็นรุ่นราคาถูกนะครับ ส่วนรุ่นแบบที่กดเนี่ยดูงานได้เลย เป็นรุ่นราคาแพงนี่มียี่ห้อเมกกำกับด้วยนะ คือสแตนเลสอะสแตนเลสอย่างดีนะ นะ เวลาไปซื้อนะครับที่โฮมโปรหรือที่ห้างเนี่ยบางทีก็อย่าไปเชื่อพนักงานมากนะครับ พนักงานอยากขายแบรนด์ตัวเองนะครับ เขาก็จะเชียร์แบรนด์ของที่ตัวเองขายนะฮะก็จะทำให้ลูกค้าสับสนนะว่ามันจริงไม่จริงอะไรประมาณนี้ ก็อยากให้ลูกค้าศึกษาเยอะๆนะครับ ดูว่ามันเป็นสแตนเลสแท้หรือเปล่านะครับสแตนเลสหรือสแตนเลสเกรดรองนะครับ แต่ของเมกรุ่นที่ผมซื้อเนี่ยเป็นสแตนเลสนะครับ สามศูนย์สี่นะอย่างดีเลยนะทนผมบอกเลยว่าทนนะครับหลุมก็ลึกด้วยนะครับหลุมนี่ลึกนี่ประมาณข้อมือผมเลย นะครับ ล้างกระทะล้างอะไรได้นะครับบ้านผมเองก็ใช้รุ่นนี้นะ โอเคนะครับ ต่อมานะฮะเรา คือซิงค์ล้างจานเนี่ยมันมีก๊อกแถมให้อยู่แล้วเวลาซื้อนะครับส่วนฝั่งนี้เป็นเครื่องกรองน้ำนี่เครื่องกรองน้ำเราเจาะตรงนี้ให้เราเจาะให้ก็คือเราติดตั้งให้นั่นแหละเราเจาะซิงค์ขึ้นมาเพื่อความสะดวกสบายนะครับผมลองเปิดให้ดู อึ๊บนี่น้ำดื่มนะอันนี้น้ำดื่มนะ น้ำดื่มไงเออสะดวกไหมเวลาเพื่อนๆนะครับอยากจะดื่มน้ำเนี่ยก็เปิดตรงซิงค์เลยนี่ ทำอาหารก็เปิดตรงนี้เลย ไม่ต้องกลัวหกเลอะเทอะนะครับเพราะว่ามันก็ไหลลงไปตามท่ออยู่แล้วเนาะ โอเค ต่อมา เราเปิดดูด้านล่างนี่ปูกระเบื้องเป็นไงฮะปูเต็มเลยลายเดียวกับพื้นเลยเนาะมีกระเบื้องผนังใต้เคาน์เตอร์ให้ด้วยเป็นไงปูรอบนะครับ สวยงามนะครับ แล้วมีดักกลิ่นนะครับแล้วก็มีเครื่องกรองน้ำอย่างที่ผมบอกนะครับเราต่อสายขึ้นไปข้างบนเลยโอเคเนาะเก็บงานสวยงามนะโอเค นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นเตาแก๊สอันนี้เจ้าของบ้านจะซื้อแก๊สแบบ แบบน็อกดาวน์นะฮะหรือแบบเอามาตั้งนั่นแหละนะครับ เราเลยต้องทำรูท่อแก๊สเผื่อไว้ให้ตรงนี้ นะครับเดี๋ยวช่างแก๊สเข้ามาเขาก็จะเอาสายยัดลงไปเนาะ เปิดประตูออกมา นี่ปูกระเบื้องเหมือนกันถามว่าทำไมเราต้องปู drop ลงไปอันเนี้ยอันเนี้ยมันไม่ได้ปูเสมอบานมันต้องปู drop ลงไปเพราะว่าหลังเนี้ย เขา อ่าไม่มีบานถังแก๊สนะครับถ้าบานถังแก๊สมันจะเป็นบานเดี่ยวอ่าถ้าเพื่อนๆเคยดูคลิปผมนะมันจะเป็นบานเดี่ยวอันนั้นสามารถใส่ถังแก๊สแล้วเข็นเข้าไปได้เลยแต่ถ้าท่านใดไม่ใส่ถังถ้าท่านใดไม่มีบานถังแก๊สก็จะใช้บานคู่นี่แหละ โดยที่เรา drop พื้นข้างล่างให้ลึกลงไปเพื่อที่จะใส่ถังแก๊สได้อ่า เพื่อที่จะใส่ถังแก๊สได้ไง นึกภาพออกไหมโอเคนะ ประมาณนี้นะครับ กระเบื้องผนังนะครับยังไม่รวมนะ ถ้าอยากปูกระเบื้องผนังมีบวกเพิ่มนะครับถ้าเป็นแพ็กเกจเริ่มต้นนะฮะแบบที่หนึ่งนะฮะ ไม่รวมกระเบื้องผนังนะครับกระเบื้องผนังนี่ก็คือแบบที่ห้าขึ้นไปนะครับเราถึงจะปูกระเบื้องผนังให้นะครับย้ำนะฮะแบบที่ห้าขึ้นไปแล้วปูกระเบื้องผนังให้ฟรี นะครับปูกระเบื้องผนังให้ฟรีเลยนะครับ โอเคเนาะ ส่วนปลั๊กไฟเรามีให้หนึ่งจุดอันนี้ต้องเดินท่อกลมนะครับเนื่องจากมันฝังผนังไม่ได้มันเป็นผนังสำเร็จ นะครับเราก็เดินท่อกลมลอดใต้ฝ้าให้เลย นะครับปลั๊กไฟตรง ปั๊มน้ำนะครับแล้วก็มีท่อกลมให้นะครับเดินลอดใต้ฝ้านี่ยัดใต้ฝ้าขึ้นมาอ่า นะครับส่วนตรงนี้เป็นพื้นที่ซักล้างนะครับมีธรณีขึ้นมาให้ประมาณสิบเซนนี่ใส่คิ้วสวยงามเลยเห็นไหม นี่ใส่คิ้วด้วย นะครับธรณีสิบเซน รอบเลย จบมุมจบ สี่สิบห้า สวยงามนะครับ มี floor drain ให้นะครับ เวลาเปิดน้ำเนี่ย floor drain น้ำก็จะไหลลงไป ไม่หกเลอะเทอะออกมาข้างนอกเลย นี่เห็นไหมเพราะว่ามีธรณีกั้นอยู่ จะซักผ้าขี้ริ้ว ไม้ถูพื้นอะไรได้หมดเลยนะครับ นี่น้ำไหลนะน้ำไหลไปนี่เลย น้ำแรงมากนะครับเราปิดปั๊ม น้ำไหลไปเลย เนาะ โอเค ประมาณนี้นะครับ เรามาคุยพื้นกันต่อ อ่ะ พื้นนี่เราใส่ฝาสแตนเลสให้เหมือนเดิม ฝาสแตนเลส อ่ะ เอาไว้ service นะครับ เอาไว้ service จะเป็นพวกถังแซกนะครับ บ่อดักไขมันบ่อเกิด มีฝาเลสให้ มันดักกลิ่นแล้ว มันมี O-ring เนี่ยอยู่ข้างในนะครับ ไม่ให้กลิ่นขึ้นมา แล้วเวลา service เราก็แค่ขันน็อตแล้วเปิดฝานะครับ แล้วก็ ส่วนมากเนี่ย ผมบอกตรงเลยนะ สิบปีผมก็ไม่เคยเปิดเลยบ้านผมอะนะครับ ซึ่งมันไม่จำเป็นต้องเปิดนะครับ พวกจุลินทรีย์แล้วพวกนี้มันย่อยสลายได้นะครับ หรือถ้าท่อตันท่ออะไรพวกนี้ก็เปิดดู เอา อี เอ็ม เทลงไปนะครับ พวกเศษอาหารอะไรพวกนี้ก็สลายนะครับ ตามธรรมชาติอยู่แล้ว เนาะ ต่อมา ตรงนี้เป็นท่อระบายน้ำ ไอ้กลมๆอันเนี้ยโครงการเขาให้มา แต่อันเนี้ยเป็นของผมนะครับ เป็นท่อระบายน้ำของเครื่องซักผ้าเนาะ เดี๋ยวเจ้าของบ้านเขาจะซื้อก๊อกน้ำมาติดตรงนี้ ประมาณนี้นะครับ ปลั๊กไฟก็อยู่ตรงนี้ วางเครื่องซักผ้าตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วน ปั๊มน้ำนะครับ เราก็มีบริการต่อให้นะครับ จะมีค่าต่อนะครับ นะครับ มีค่าต่อด้วยเนาะ แล้วก็ ต้องบอกก่อนว่า แท้งน้ำเนี่ยของดอสเนี่ย ถ้าใครอยากซื้อ ไปดูราคาที่โฮมโปรมา ผมสามารถซื้อถูกกว่าโฮมโปรได้ประมาณ สองร้อย นะครับ ถึง ห้าร้อย บาทแล้วแต่รุ่นนะครับ ก็คือฝากผมซื้อได้ ปั๊มน้ำก็เช่นกันนะครับ ผมซื้อถูกกว่าโฮมโปรได้ประมาณ สองร้อยถึงห้าร้อย บาทนะครับ ฝากผมซื้อได้นะครับ ผมบริการนะครับ นะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้เลยนะ เออ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ เพื่อนๆนะฮะ ที่รับฟังจนจบนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับ สนใจนะครับ ก็ติดต่อมาได้ โอ้ยขอโทษจริงขัดไปละอีกนิดนึง เคาน์เตอร์เนี่ยผมบอกให้นะ อ่า แบบที่หนึ่งแบบเริ่มต้นเราจะให้แค่สองบาน จะมีบานนี้กับบานนี้นะครับ เคาน์เตอร์ก็จะยาวประมาณนี้เลย สองเมตรสี่สิบโดยประมาณเนาะ นะครับ เป็นแบบที่หนึ่งนะครับ แจ้งไว้ก่อนเนาะ โอเค จบแล้ว ไปก่อนนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่รับฟังจนจบคลิปนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจต่อเติมก็ ติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับ ที่ inbox นะครับ อาจจะตอบช้านิดนึงนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ